Zero Report สรุปข่าวแบบคัดกรองมาอย่างดีเพื่อคุณทุกวันโดย AlfaZero สนับสนุนโดย M Lily นวัตกรรม Memory Foam จาก NASA สู่ที่นอนคุณ Global Partner ของ Manchester United สั่งเลย Shopee ร้านชูเกียรติ พิษ มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบ บาทให้ด้วยนะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Zero Report สรุปข่าวประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคมครับ วันนี้เริ่มต้นกันที่โปรแกรมของทีมชุด ยู สิบเก้า นะครับ จะเป็นชุดอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีนะครับ จะลงแข่งในรายการใหญ่ของยุโรปสำหรับเยาวชนนะครับ อันนี้คือใหญ่สุดแล้วนะครับ เป็นรายการ ยูฟ่า ยูทลีก นะครับ ที่เราจะเจอกับ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ นะครับ โดยที่จะเป็นการแข่งขันน็อกเอาท์นัดเดียวนะครับ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ทีมจากอังกฤษเนี่ยเหลือเพียง สอง ทีม คือเหลือเพียง ยูไนเต็ด แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนเชลซีกับแมนซิตี้ทีมชุด ยู สิบเก้า ของ สอง ทีมนี้ตกรอบไปแล้วนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็รอบเพย์ออฟนะครับ โดยที่ยูไนเต็ดเนี่ยผ่านเข้ารอบมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็เลยจะได้เล่นในบ้านสำหรับนัดนี้นะครับ ถ้าผ่านเข้ารอบไปได้ก็จะเข้าไปเจอผู้ชนะระหว่างแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ อันนั้นเดี๋ยวก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเตะเวลาตีสามนะครับ คืนวันอังคารเช้าวันพุธนะครับ ถ่ายทอดทางถ้าใครติด ติด บี อิน หรือว่าซื้อแพ็ค บี อิน ไว้ก็จะดูได้ หรือว่าถ้าใครไม่ได้ซื้อก็จะดูได้ในช่อง ยูฟ่า ทีวี นะครับ ยูฟ่า ทีวี จะถ่ายถ่ายทอดสดให้ดูฟรีเช่นกันนะครับ อันนี้จะต้องดูทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มาต่อกันด้วยข่าวต่อไปนะครับ ราล์ฟ รังนิกได้ถูกนักข่าวจี้ถามนะครับว่าใช้งานคริสเตียโน่มากไปไหมครับ จากอายุ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ยใช้พี่โดเกินเกินกว่าเหตุไหม ซึ่งราล์ฟ รังนิกก็ตอบตรงๆครับว่าเป็นเพราะว่าเอดิสันหรือคาวานี่เนี่ยไม่พร้อมครับ แล้วในตอนนี้ทีมเราไม่มีสไตรเกอร์คนอื่นเลย เหลือพี่คริสเตียโน่คนเดียวเท่านั้นครับจึงเราจึงต้องลงเล่นโดยนักเตะเท่าที่เรามี ซึ่งจริงๆในนัดเจอกับวัตฟอร์ดเนี่ย ยี่สิบ นาทีสุดท้ายทางราล์ฟ รังนิกก็บอกว่าก็เทหมดหน้าตักใส่มาคัส แรดฟอร์ด แล้วก็จาดอนซานโช สองนักเตะแนวรุกที่มีอยู่ลงไปในสนาม เท่ากับเราก็ใส่ตัวรุกที่มีทั้งหมดลงไปแล้วนะครับ แต่มันยิงไม่เข้านะครับ ก็เป็นทำให้จบเกมเสมอไป จริงๆนักข่าวยังถามต่อไปอีกนะครับว่าเออพอส่งคริสเตียโน่ลงทุกนัดแบบนี้จะมีผลกระทบกับฟอร์มของนักเตะหรือว่าสภาพไหม ซึ่งรังนิกก็บอกว่าก็ก็ใช่สิ ใช่ก็คือแบบเห็นตอบแบบตอบเหมือนแบบ agree แบบ yes ตอบ yes กับนักข่าวนะครับว่าใช่สิ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าเราสามารถส่งนักเตะลงเล่นได้เท่าที่มีพร้อม ก็คือเฉพาะที่มีที่มีพร้อมลง เพราะว่า คาวานี่เจ็บ เมสันกรีนวูดโดนโทษ คดีดังนั้นเนี่ยก็มีเท่านี้ครับรังนิกก็บอกว่าก็ก็ตอบไปแล้วจะให้ทำยังไงก็มีเท่านี้นะครับคือคงคิดในใจนะแล้วก็รังนิกยังบอกต่อไปนะครับว่าผมได้คุยกับคริสเตียโน่ในวันซ้อมก่อนลงสนามแล้วตัวคริสเตียโน่เองก็บอกว่าสภาพเขายังไหวฟิตพร้อมดีดังนั้นทางราล์ฟ รังนิกจึงส่งเขาไปเป็นลงไปเป็นตัวจริงนะครับอันนี้นะครับเป็นประเด็นเรื่องของคริสเตียโน่เลยก็ต่อเนื่องกันมาที่สถิติ หลังจากวันก่อนผมได้โพสต์เรื่องของสถิติการสร้างเกมกับการสร้างโอกาสอ่ากับการ ลดโอกาสของฝ่ายตรงข้ามสร้างโอกาสในเกมบุกก็คือเรียกง่ายๆก็คือทรงเกมนั่นแหละว่าทางราล์ฟในยุคสมัยราล์ฟ รังนิกเนี่ยทรงเกมหรือว่าการ control รูปรูปเกมเนี่ยดีขึ้น สามารถสร้างโอกาสได้มากขึ้นแล้วก็โดนคู่ต่อสู้เข้าทำน้อยลงแต่วันนี้เนี่ยเราก็มีสถิติอีกอันหนึ่งอีกในแง่หนึ่งที่มาให้เห็นนะครับซึ่งก็จะเป็นกราฟแบบเดียวกับวันก่อนสามารถเข้าไปดูในเพจผมได้นะครับผมโพสต์อยู่ในในเพจ AlfaZero นี่เองนะครับทาง Facebook นะครับ ทีนี้เนี่ยสถิตินี้คือ Score Efficiency นะครับหรือประสิทธิภาพการจบสกอร์นั่นเองนะครับซึ่งมันสะท้อนให้เห็นแล้วแหละว่าช่วงหลังๆเนี่ยทีมของชุดรังนิกเนี่ยมีความฝืดในการทำประตูนะครับคือสร้างโอกาสได้เยอะจริงโดยที่กราฟนี้ดูยังไงกราฟนี้ดูง่ายๆครับถ้ายิ่งอยู่บนมากๆสูงมากๆแสดงว่า สามารถทำประตูได้จริงเนี่ยมากกว่าค่าความน่าจะเป็นหมายถึงแปลว่าอะไรคือโอกาสไม่น่าจะเป็นประตูแต่ทำเป็นประตูได้ก็แปลว่าคมจัดๆนะครับมีความเฉียบคมเฉียบขาดนะครับส่วนถ้ายิ่งลงไปข้างล่างมากๆนี่แปลว่าอะไรแปลว่าสร้างโอกาสได้มากน่าจะเป็นประตูเยอะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นประตูได้น้อยก็จะติดลบนะครับโดยที่ตรงกลางเนี่ยจะอยู่ที่ตัวบาร์ตรงกลางเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์ถ้าลบก็แสดงว่าจริงๆแบบเกมนี้น่ายิงได้สองลูกแต่ยิงได้แค่ลูกเดียวก็จะติดลบอะไรอย่างนี้นะครับดูง่ายๆซึ่งเรามาย้อนดูเนี่ยคือสมัยโอเล่ที่วันก่อนผมลงกราฟไปเนี่ยว่าไอ้ทรงบอลของโอเล่ที่ว่าโอกาสน้อยเราก็โดนโดนเขาเข้าทำเยอะแต่สิ่งดีของโอเล่กับคาริกสองยุคเนี่ยเหมือนกันคือ ทีมทีมคมมากๆเลยนะครับคือโอกาสไม่เยอะแต่ทำประตูได้จบเป็นประตูได้เนี่ยของโอเล่เนี่ยสังเกตว่าจะอยู่ด้านบนตลอดอยู่สูงๆตลอดนะครับแต่ว่ามาอยู่ในช่วงฟอร์มตกช่วงแบบท้ายๆของโอเล่เนี่ยที่ที่เห็นไหมครับก่อนที่จะโดนโดนเปลี่ยนเป็นคาริกเนี่ยดิ่งลงมาเลยนะครับอันนั้นคือ ตอนนั้นคือทั้งทรงเกมก็แย่แล้วก็ความคมแล้วก็ความความเฉียบขาดหายไปนะครับก็จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้โอเล่ถึงต้องตกงานนะครับส่วนของยุคคาริกนี่กลายเป็นยุคที่คมสุดนะครับคือสามารถยิงประตูได้มากกว่าโอกาสที่ควรจะเป็นประตูสูงทั้งสองนัดนะครับเพราะว่าคาริกคุมแค่สองนัดคือเชลซีกับอาร์เซนอลก็คือสองนัดนั้นคือยิงได้สี่ประตูก็คือจริงๆโอกาสไม่น่าจะได้ถึงสี่ประตูแต่คมจัดนะครับส่วนลังนิกเนี่ยยุคแรกๆที่มาช่วงที่คุมพวก เจอพาเลซ นิวคาสเซิล นอริชอะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็ตอนนั้นยังคมอยู่นะครับ สร้างโอกาสได้ไม่เยอะแต่ยิงประตูได้ ซึ่งซึ่งตอนช่วงแต่พอช่วงหลังเนี่ยพอสร้างโอกาสได้เยอะเนี่ยความคมกลับค่อยๆลดลงนะครับ มีดีอยู่ประมาณ สองสามนัดที่เจอลีดหรือว่าก่อนหน้านั้นแล้วก็แต่คือช่วงหลังๆตั้งแต่นัดเจอโบโล เวสต์แฮมหรืออะไรพวกนี้เป็นต้นมาที่ทีมเล่นดีขึ้นนะครับตั้งแต่เวสต์แฮมโบโลเบอร์ลี่เซาท์แฮมป์ตันไบรตันวัตฟอร์ดเนี่ยคือทีมเล่นดีขึ้นสร้างโอกาสได้เยอะแต่คุณจบสกอร์ไม่ได้นะครับหมายถึงว่ายิงไม่เข้ายิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าก็คือเรียกได้ว่าสากเรียกพี่หรือสากเข้าสิงแนวรุกของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทีมต้องไปปรับปรุงหลังจากที่คุณอุตส่าห์สร้างเกมสร้างสรรค์เกมได้ดีขึ้นแล้วคุณต้องไปเสริมความเฉียบขาดมาด้วยนั่นเองนะครับ มากันต่อที่สำหรับโปรแกรมสุดสัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับโดยที่วันจันทร์อังคารเนี่ยทีมชุดใหญ่ก็จะกลับมาซ้อมตามปกติหลังจากที่ได้หยุดพักเมื่อวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าเราลงสนามไปเมื่อวันเสาร์ส่วนวันอังคารเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ตอนต้นบอกไปแล้วว่าทางชุด ยู สิบเก้า จะมีโปรแกรมลงสนามพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในรายการ ยูฟ่า ยูธลีกนะครับแล้วก็วันพุธพฤหัสเท่ากับเนี่ยอาทิตย์เนี้ยพุธพฤหัสศุกร์ทางทีมชุดใหญ่จะได้ซ้อมเต็มๆเลยนะครับทั้งอาทิตย์เพราะว่าไม่มีโปรแกรมไม่ต้องเดินทางด้วยนะครับเพราะว่าจะไปเจอแมนซิตี้นี่ก็คือเล่นที่แมนเชสเตอร์ก็สามารถซ้อมอยู่ที่แมนเชสเตอร์ได้ทั้งคาริงตันได้ทุกวันนะครับแล้วก็วันศุกร์ช่วงค่ำนะครับสองทุ่มครึ่งทางราล์ฟ รังนิกจะมาพบสื่อเพื่ออัปเดตความพร้อมแล้วก็ขุมกำลังความความความพร้อมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั่นเองนะครับก็จะมาอัปเดตกันว่าตอนนั้นเนี่ยคาวานี่หรือว่าแม็กโทมิเนจะกลับมาไหมแล้วคนอื่นๆมีใครเจ็บเพิ่มหรือใครพร้อมแค่ไหนนะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับของของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เช่นกันนะครับแต่เป็นของชุด ยู สิบแปด จะเป็นการโหมโรงนะครับทีม ทางยูไนเต็ดชุด ยู สิบแปด หรือชุด Academy เนี่ยจะเจอกับแมนซิตี้เหมือนกันโปรแกรมอาทิตย์เดียวกันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าชุด ยู สิบแปด จะเป็นวันเสาร์แล้วก็ส่วนวันอาทิตย์นะครับชุดใหญ่ก็จะทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ของใหญ่ของจริงและอันเนี้ยเป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับมีประเด็นหลังจากที่จบนัดวัตฟอร์ดครับ ราล์ฟ รังนิกเนี่ยเดินออกจากสนามมาแล้วก็กำลังแจกลายเซ็นกับแฟนบอลแล้วก็แฟนบอลได้มีการถามครับว่า ราล์ฟครับ ช่วยเซ็น big name สามชื่อกุนเด้ ไลส์ฮาแลนด์ได้ไหมครับ ซึ่งลาฟถามถามกลับไปครับว่า ใครนะ ครั้งแรกลาฟได้ยินไม่ชัด who ถามว่า who นะครับ ถามว่าใครนะ ทางแฟนบอลบอกอีกครั้งว่ากุนเดไลส์ฮาแลนด์ทางรังนิกตอบกลับไปเลยว่าฮะคุณฝันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมมีเป็นคลิปให้ตอนท้ายที่ที่เป็นตอนลาฟพูดกับแฟนบอลให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ซับไตเติลภาษาไทยไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวชมกันได้เลย
There's three three big names to come in the summer: Kounde, Rice and Haaland. Who? Kounde, Rice and Haaland.
What are you dreaming at night?
We want. <laughs> Hey.
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ